การจัดงานครั้งนี้นะครับ เรื่องหลักๆ เลยจริงๆ ก็คือการเปิดตัวบริษัท Deli Development ประเทศไทยนะครับ เราต้องการให้ทุกท่านได้รู้จักกับแบรนด์ Deli และมีเรื่องของการวางกิจกรรมทางการตลาด ไฮไลท์ของวันนี้นอกจากบริษัทแล้วก็มีเรื่องของสินค้านะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่วันนี้ น้องหมีเนยนะครับ ใครเป็นมัมหมีวันนี้นะครับ ได้เจอกับ Product ของน้องหมีเนยแน่นะครับ นอกจากหมีเนยแล้ววันนี้เรามีอีก 5 IP License ที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเป็น IP ที่ทุกท่านรู้จักกันดีก็คือชินจัง เดี๋ยวจะมีสินค้าให้ดูใน ห้องโชว์รูมของสินค้านะครับ เป็น Product Showcase ครับ
เดลิวางเป้าหมายระยะยาวในประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
โอเคสำหรับเดลิเป้าหมายมันจะมีระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ ระยะสั้นก็คงเป็นเรื่องของการสร้าง brand awareness แล้วก็ทำเรื่องของ engagement กับผู้บริโภคนะครับมีการ